เราจะทำการจับรางวัลสิบรางวัลแรกผลนะครับนะสิบรางวัลแรกผล
สิบจีนครับสิบจีนแรกนะครับจะให้
แล้วนะครับ
หมายเลขเจ็ดสิบเก้ากับหมายเลขเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้ากับเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าของใครครับ เด็กชาย ฮัมโซล่าสะเลแม่นะครับอยู่ไหม ฮัมโซล่าสะเลแม่ อยู่ไหมครับ
กติกาคือเอาเด็กที่อยู่ในนี้ นะครับห้ามรับแทน
เจ็ดสิบเก้าครั้งที่หนึ่งครับ เจ็ดสิบเก้าครั้งที่สอง เจ็ดสิบเก้าครั้งที่สาม ที่ว่าไม่อยู่นะครับธนาสิทธิ์นะครับตรงนี้
หมายเลขที่สองคือเลขหกสิบครับ
เด็กที่หกสิบมามาเลยนะครับเด็กหญิงหยอดหญิง หยอดหญิงนะครับ หมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไปนะครับ
หมายเลขห้าสิบแปดครับหมายเลขห้าสิบแปด
เด็กหญิงอักกิมา อ่า ถือว่าอยู่นะครับ หมายเลขต่อไปครับในรอบสิบคนแรกนะครับ
ต่อไปเลขสี่สิบสองกับเลขสี่สิบสอง
อยู่ไหมครับสี่สอง เด็กชายมูฮัมหมัดซาบีบุญเชิญ อยู่ไหมครับมูฮัมหมัดซาบีบุญเชิญ อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ
Thấy đâu là mai bạn nào để cái đĩa. Ờ. Thấy đâu mang lê.
อ่า
เร็วคนสิบบาทสิบบาทต้องเบียร์
ส่งลบทีครับส่งลบที เอาหมายเลขต่อไปครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง ธีรพัฒน์มันแอ มาแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งผ่านไปแล้วข้ามาคนเรียน
ต่อไปหมายเลขยี่สิบสามกับยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับเด็กหญิงชาริต้าคามิโด ชาริต้าคามิโด
ต่อไปหมายเลขสี่สิบสี่กับสี่สองตัว
สี่สิบสี่ครับเด็กหญิงซาบิล่าและนี่ นี่ไหมครับซาบิล่าและนี่ ลูกๆเล่นเหล็กเตมือไว้กันนะครับเล่นเหล็กเตมือไว้กัน
ต่อไปเลขหกสิบห้ากับหกสิบห้า
หกสิบห้าเด็กชายอาดินันตกหิม หมายเลขต่อไปครับ
ตามไปเลยหกสิบสามกับหกสิบสาม
หกสิบสามเด็กหญิงฟาตินติมา หมายเลขต่อไปครับ
ต่อไปหกหนึ่งกับหกหนึ่ง
หกสิบหนึ่งอนันตา
หนังตรงนี้เป็น
นูดิน
แรงก้อนที่ ไม่ไม่ไม่เยอะในตรงนี้ก็ต้องลงที่ไม้หนึ่งหนึ่งที หมายเลขยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ อยู่ไหมครับยี่สิบสี่เด็กหญิงไอฟ้าโซเล็ก
ครับ ต่อไปก็ครูบ่าวหยิบสักสิบรางวัลนะ
รางวัลต่อไปอีกสิบชิ้นนะครับอีกสิบชิ้น หมายเลขที่ออก หมายเลขที่ออก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดกับเจ็ดหนึ่งครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอ้ได้ตั้งพอ ถ้าอยู่นั่นได้ตั้งพอ หมายเลขต่อไปครับ
สามสิบสองกับสามสิบสอง
สามสิบสองเด็กชายอาซิฟมัดซุก
สามสิบสอง
เด็กชายอาซิฟมัดซุกอยู่ไหมครับ อาซิฟมัดซุกอยู่ไหมลูกเอามาเร็ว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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปขี่อยู่ หมายเลขต่อไปครับ
หนึ่งศูนย์ เลขที่สิบ
หมายเลขสิบกับหมายเลขสิบ
อยู่นี่ทั้งปี
น้องกินอะไรเกิดอะไร
มีนาดินแดง
ฮะ
น้องกินอะไรเกิดอะไร
หมายเลขต่อไปครับ
คนไหนออกไปคน
เลขหกสองตัวกับหกสิบหก
หกสิบหก
หกสิบหก
ชายมุบารอกซอและ
ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สองหนึ่งกับสองหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
เล่นเล่นไปในมือลูก
ต่อไปสี่สิบหกกับสี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่หกหก
เด็กหญิงอัศนาสาอุ อัศนาสาอุ
อัศนาซาโอ
เดี๋ยวให้กับอาสนาซาอุ
ลบแล้วไหมหนึ่ง อ่ะ สอง สามลบแล้ว หมายเลขต่อไปหกสิบเจ็ดกับหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดเด็กชายโมซักกิดโมซักกิดซอและ โมซักกิดซอและ โมซักกิดซอและ ต้องทำใจนะครับต้องทำใจใครมีลูกมาก็ได้มาสักนิดนึงนะครับ ปีหน้าใครอยากได้มาก็พยายามสักนิดพยายามสักนิดนะ ผมจะไม่ได้เลย
ของขวัญชุดแรกหมดไปแล้วนะครับชุดที่สอง นั่นแหละเมื่อที่บอกว่าไม่ต้องเสียใจนะครับอย่างนี้เราจะพยายาม เลขต่อไปก็คือเลขเจ็ดกับเลขเจ็ด
เลขเจ็ดตัวเดียวครับเลขเจ็ดตัวเดียวมาลูกเล่นในข้อมือนะครับเล่นในข้อมือ
เลขเจ็ดเดียวกับเลขเจ็ด
เด็กชายปฐมพงศ์ บุญศิลป์
เลขเจ็ด
เด็กชายปฐมพงศ์บุญศิลป์
เอาลงแล้ว
เอาละครับ
ต่อไปหมายเลขสี่สิบห้ากับสี่สิบห้า
สี่สิบห้า มาเร็วมาเร็ว
ต่อไปหมายเลขสามสิบสี่กับสามสิบสี่
เด็กชายอัศดาหักเจริญ
ไปสองอันเลยเดียวหยิบไหม
หมายเลขต่อไปนะครับ เลขที่ออก
หมายเลขห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด โมฮัมหมัดอาลี ระวัง ยังอยู่ไหม
อาลียังมา
อาลี
อาลี
ไปครับผม
หมายเลขห้าสิบ
ห้าสิบคนทวน
กับห้าสิบ
เด็กชายบุญทีน ยะนาย
ห้าสิบ
บุญทีนยะนาย กลับมาเลยกลับมาเลย บุญทีนยะนาย เอาสิบรางวัลต่อไปนะครับสิบรางวัลต่อไป
อ่าหยิบต่อไปหยิบต่อไปสิบรางวัลละ
เลขที่ออก
ต่อไปเลขแปดสิบ
แปดสิบครับแปดสิบ
แปดสิบ
ของมือใครแปดสิบครับเด็กชายฮัสซันสะเลแมอยู่ไหมอยู่ไหม เด็กชายฮัสซันสะเลแม อยู่ไหมครับ เด็กชายฮัสซันสะเลแม
หนึ่ง ฮัสซันซะเลเม่สอง
น้องอาลี
สามครับไม่มีเดี๋ยวหยิบไหม
ถือว่าสละสิทธิ์นะครับสละสิทธิ์
หมายเลขห้า เลขห้ากับเลขต่อไปเลขห้า
ในของมือใครครับในของมือใครเลขห้า เด็กชายวรวิทย์กล้องใหม่วรวิทย์กล้องใหม่ ครับ
หมายเลขต่อไปคือเลขสิบเจ็ด
เจ็ดนะครับเด็กชายภัควัฒน์บาเต เดี๋ยวไหมครับภัควัฒน์บาเต
สิบเจ็ด
ออกกำลังเดินทาง
ยัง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 กำลังเดินทางมาเอา
กติกาของเราถึงโอมากละหายนะครับ
หมายเลขต่อไปเลขสี่สิบเก้ากับเลขสี่สิบเก้า
เก้าสี่สิบเก้า เด็กชายณัฐพงศ์รัตนสุภา
หมายเลขต่อไปเลขห้าสิบหกกับห้าสิบหก
ห้าสิบหกเด็กชายอับบัตอักหวัง ได้เลยได้เลย ได้โปรดเลย ไม่ลงไปเลย
หมายเลขต่อไปคือเลขสี่ เลขสี่เลขสี่
หญิงปนัดดาแก้วดี
เลขต่อไปเลขสอง นะครับเลขสองเลขต่อไปเลขสอง
เด็กชายอัมรีมะแซ อันนี้ต้องผมแต่ขึ้นเลยนะครับ
หมายเลขต่อไปเลขแปดสิบเอ็ดกับแปด
สิบหนึ่งแปดสิบหนึ่ง คนรุ่นบอดีเด็กชายนันทิพัฒน์ หญิงมี นันทิพัฒน์หญิงมี อยู่ไหมครับเด็กชายนันทิพัฒน์ หญิงมี หญิงมีหนึ่ง หญิงมีสอง หญิงมีสามที่ว่าอะไรที่ครับ
หมายเลขต่อไปเลขห้าสิบสี่กับห้าสิบสี่
เด็กชายปริดเยาร่วง ฮะ มาไม่มาลบเลยเดี๋ยวลงมารับเฉลี่ยนะครับ
ต่อไปหมายเลขหกครับหมายเลขหก
หกอยู่ในมือใครลูกอยู่ในมือใคร เด็กชาย
หยิบไปอีกสองอัน
ฟาธิดาปล้องใหม่ ฟาธิดาปล้องใหม่
ต่อไปหมายเลขแปดสิบครับแปดสิบ
แปดสิบแปดศูนย์กับแปดศูนย์
แปดศูนย์ครับ
เด็กชายฮัตซัน สะเลเม ฮัตซันสะเลเม สะเลเมหนึ่ง สะเลเมสอง สะเลเมสามสะที่
หมายเลขต่อไปห้าสิบสามกับห้าสิบสาม
เด็กหญิงนารินดาฝาหมาน เด็กหญิงนารินดาฝาหมานตา เลขต่อไปครับ
ยี่สิบห้ากับยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เด็กหญิงนาดาดินแดง
อ่าครับ น้องส้นอ่าน้องส้นขึ้นมายิบสักสิบรางวัล
อีกสิบรางวัลลาวนะครับรางวัลลาว เลขที่ออก